ประจำเดือนมาทำไมท้องเสียก็คือในแพทย์แผนจีนอะค่ะอวัยวะม้ามมีหน้าที่2แบบก็คือ1ช่วยระบบย่อยอาหารดูดซึมสารอาหารไปทั่วร่างกายแล้วเลี้ยงดูอวัยวะในร่างกายด้วยค่ะ2ก็คือส่วนที่เขาดูดซึมเข้าไปเนี่ยเขาจะออกมาสร้างเป็นเลือดกับชี่แล้วก็ส่งไปทั่วร่างกายเช่นกันโดยเฉพาะเลือดที่สร้างออกมาเนี่ยจะส่งไปในตับด้วยแล้วทีเนี้ยเวลาประจำเดือนใกล้มาค่ะม้ามก็จะทำงานหนักมากแต่ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอะค่ะถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับม้ามเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ทำไมบางคนจะชอบท้องเสียก่อนประจำเดือนนี่ก็คือสาเหตุเพราะว่าม้ามจะทำงานหนักช่วงนี้แล้วปกติถ้าเราไม่ได้บำรุงม้ามม้ามก็จะพร่องแล้วทีนี้ม้ามพร่องชี่พร่องปุ๊บก็จะทำให้แบบไม่มีพลังชี่ไปควบคุมระบบการย่อยมันก็จะมีอาการแบบกินอะไรเข้าไปปุ๊บก็ท้องเสียออกมาทันทีเลยค่ะถ้าเราปล่อยไปไม่รักษาต่อเนื่องแบบนี้ค่ะนานๆแล้วมันจะเกิดอาการชี่พร่องกับเลือดพร่องด้วยเราจะทำให้เรามีอาการเลือดจางลง เวียนหัวแล้วไม่มีแรงด้วยค่ะวิธีแก้ไขก็คือช่วงนี้เราจะอาจจะกินยาสมุนไพรจีนที่เสริมพลังชีของม้ามให้ดีขึ้นให้ม้ามทำงานดีขึ้นพอพลังชีที่ม้ามแข็งแรงขึ้นมาท้องเสียมันก็หายไปด้วยปกติเองค่ะ สุขภาพดีสร้างได้เริ่มต้นด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ